สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอุบลวรรณ บุญโปร่งค่ะ ในขั้นตอนแรกเราจะเข้ามาในหน้าของเว็บไซต์ sciencedirect แล้วกดเข้าไปค่ะ พอเข้ามาแล้วเราก็พิมพ์คำที่เราสนใจอยากค้นหา เพื่อให้เนื้อหาที่เราสนใจนั้นมีความตรงตามความต้องการมากขึ้น และเลือกได้ง่ายขึ้น เราจะเลือกให้อยู่ในหมวดปีของ 2023 แล้วก็ในหมวดของบทความวิจัยและในรายวิชาของ Chemistry ค่ะ ได้ทั้งหมด 27 บทความ จากนั้นเราจะกดดาวน์โหลด paper ไป 1 paper ค่ะ paper ที่ได้มาก็จะประกอบไปด้วยนะคะ 1 คือ ชื่อเรื่องหรือชื่อหัวข้อค่ะ 2 คือ ชื่อวารสาร และเป็นชื่อสำนักพิมพ์ค่ะ จากนั้นเป็นชื่อของ first author นะคะ หรือว่าชื่อคนแรก และ paper นี้มี Group Leader 2 คนนะคะ คือคนนี้ กับคนนี้ค่ะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของ keyword หรือว่าคำสำคัญ และต่อมาคือ co-author นะคะ ซึ่ง co-author ก็จะมี contact detail เป็นในส่วนของอีเมล ซึ่งเป็น 2 คนค่ะ ดังนี้ ถัดมาเป็นหมายเลข DOI ค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นวัตถุประสงค์ และเป็นเนื้อหาของบทความวิจัยนี้ และ reference ค่ะ ต่อไป Impact Factor ของบทความนี้นะคะ อยู่ที่ 8.129 ค่ะ ขอบคุณค่ะ